สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเออีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสัมผัสหยาบเรียบกันนะคะ สิ่งที่ครูเอนำมาสัมผัสในวันนี้ก็จะมี ถาด กระดาษ ผ้าเช็ดมือ ฟองน้ำล้างจาน กล่อง เดี๋ยวเรามาเริ่มการสัมผัสกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่ครูเอจะสัมผัสคือ โต๊ะค่ะ เรียบ ต่อไปนะคะ ถาดค่ะ ให้เด็กๆลองใช้มือสัมผัสไปที่ถาดได้เลยนะคะ เรียบ ต่อไปก็จะเป็นกระดาษค่ะ เรียบ ต่อไปเป็นผ้าเช็ดมือนะคะ หยาบ ฟองน้ำล้างจานค่ะ หยาบ สุดท้ายก็จะเป็นกล่องนะคะ หยาบ ผู้ปกครองสามารถหาอุปกรณ์ภายในบ้านให้เด็กๆได้ฝึกสัมผัสกันได้นะคะ แล้วพบกับครูเอใหม่อีกครั้ง สวัสดีค่ะ